พระเจ้าทรงเป็นเหมือนเงาของคุณ คุณเคยอ่านเรื่องปีเตอร์แพนไหม ถ้าเคย คุณจำเหตุการณ์ที่เงาของปีเตอร์แพนหายไปได้หรือเปล่า เขาเดินตามมันไปรอบๆห้อง และพยายามเอามันคืนมา แต่บางครั้งมันก็เร็วกว่าเขา แน่นอน แต่ภาพของเราไม่เหมือนกับปีเตอร์แพน มันเป็นไปไม่ได้เลยที่เงาของเราจะเคลื่อนที่เร็วหรือช้ากว่าเรา เงาของเราจะติดอยู่กับตัวเรา มันไม่สามารถแยกออกไปจากตัวเราได้เลย พระวจนะของพระเจ้ากล่าวว่า ความช่วยเหลือของข้าพเจ้ามาจากพระยาเวห์ ผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก พระองค์จะไม่ทรงให้เท้าของท่านสะดุดล้ม พระองค์ผู้ทรงอารักขาท่านจะไม่เคลิ้มหลับไป ดูเถิด พระองค์ผู้ทรงอารักขาอิสราเอลจะไม่ทรงหลับสนิทหรือนิทรา สดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ข้อ สองถึงสี่ พระเจ้าทรงเป็นเหมือนเงาของเรา พระองค์จะไม่ถูกนำออกไปหรือแยกไปจากเรา เมื่อคุณตื่นขึ้น พระองค์ทรงอยู่ที่นั่น เมื่อคุณนอนลง พระองค์ทรงอยู่ที่นั่น เมื่อคุณกำลังพูดกับใครบางคน พระองค์ก็ยังอยู่ที่นั่น สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ทุกที่ที่คุณไป องค์พระผู้เป็นเจ้าจะไปกับคุณด้วย พระองค์ทรงเป็นผู้ปกป้องคุณ พระเจ้าผู้ทรงเมตตากรุณานี้ พระองค์ทรงใส่ใจทุกย่างก้าวของคุณ จะทรงปกคลุมคุณด้วยการสถิตอยู่ของพระองค์ คุณจะไม่มีวันถูกทิ้งให้อยู่คนเดียว ฉันขอหนุนใจคุณที่จะใช้เวลาตอนนี้สักครู่ เพื่อจะพูดคุยกับพระเจ้า ขอบคุณและสรรเสริญพระองค์ด้วยคำพูดของคุณเอง ทำไมไม่ลองส่งต่อสิ่งที่คุณได้รับการหนุนใจจากบทความนี้ ให้กับใครสักคนดูล่ะคะ เพื่อพวกเขาจะได้รับการยกชูขึ้น ได้รับการเสริมกำลัง และถวายเกียรติด้วยกันกับคุณ คุณคือการอัศจรรย์